สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับมิวนะคะ มิวพาทุกท่านมาชมบ้านในโซนพานทองจังหวัดชลบุรีกันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าโชติกาโมเดิร์นนิตี้ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลพานทอง อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถเดินทางได้สะดวกสบายนะคะ สามารถเข้าออกได้จากทั้งถนนบ้านเก่าและถนนสุขประยูรค่ะ โครงการนี้อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครชลบุรีในเฟส แปด เก้า และ สิบ นะคะ เหมาะกับทุกๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังมองหาบ้านที่สามารถเดินทางไปทำงานได้สะดวกค่ะ และภายนอกโครงการค่ะ รายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งห้างสรรพสินค้า ทั้งเทสโก้โลตัส และพลัสมอลล์อมตะนครค่ะ อยู่ใกล้กับสถานศึกษาหลายแห่งเลยค่ะ ทั้งโรงเรียนเพลินจิตวิทยา และวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก และนอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลพานทองด้วยนะคะภายในโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด และมีกล้อง ซี ซี ที วี รอบๆโครงการค่ะ ภายในโครงการยังมีทั้งสวนสาธารณะและสนามเด็กเล่น ให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการพักผ่อน มีทั้งคลับเฮาส์ ฟิตเนส และสระว่ายน้ำ ให้ลูกบ้านได้ใช้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้อยากให้ทุกท่านตามมิวเข้าไปชมด้านในของตัวบ้านแล้วนะคะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้เลขที่ สี่แปดทับสองหนึ่งสอง ค่ะ เป็นทาวน์โฮม สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถ มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ อยู่ที่ซอย หนึ่งทับสิบสาม ของโครงการ และก็เป็นทาวน์โฮมหลังมุม ทำให้มีพื้นที่บริเวณรอบๆตัวบ้านด้วยนะคะ เข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้านค่ะ โซนแรกที่เราจะเจอเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะคะ ที่ท่านสามารถตกแต่งได้ตามความชอบเลยค่ะ ด้านหนึ่งท่านสามารถวางเป็นโซฟา โซฟาเบดขนาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นเก้าอี้รับแขกขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็สามารถวางชั้นวางทีวี ตู้โชว์ แล้วก็ตู้เก็บของต่างๆได้ค่ะ เดินลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวบ้าน เราจะพบกับห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่เลยนะคะ มีทั้งห้องเก็บของที่อยู่บริเวณใต้บันได และเดินลึกเข้ามาเราจะพบกับพื้นที่ในการเตรียมอาหารค่ะ หรือว่าท่านจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่หกที่นั่งก็ได้ ส่วนของการเตรียมอาหารเรามีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ พื้นที่จัดเตรียมอาหารได้มีการ built-in ไว้ให้บางส่วนแล้วค่ะ ทั้งส่วนของเคาน์เตอร์ ซึ่งมีซิงค์ล้างจาน และก็ที่วางอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆค่ะ ด้านหลังของตัวบ้านมีการต่อเติมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งการปูกระเบื้องแล้วก็การมุงหลังคา ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ท่านสามารถใช้เป็นพื้นที่ซักล้างได้ หรือว่าถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบทำอาหารนะคะ ก็สามารถต่อเติมบริเวณด้านหลังตรงนี้ให้เป็นพื้นที่ครัวไทยก็ได้ค่ะ เวลาทำอาหารกลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนบริเวณด้านในของตัวบ้าน และพื้นที่ต่อเติมบริเวณด้านหลังของตัวบ้านยังสามารถเดินเชื่อมไปบริเวณด้านข้างของตัวบ้านได้ด้วยนะคะ ที่ชั้นหนึ่งมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ แล้วก็มีการแยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้ ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ เดี๋ยวตามมิวขึ้นไปชมห้องนอนที่ชั้นสองกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ที่ชั้นสองมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ห้องนอนแรกที่มิวพามาชมเป็นห้อง Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนี้กว้างมากๆเลยล่ะค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด หก ฟุตได้สบายๆ และก็ยังมีพื้นที่เหลือๆนะคะ ที่ท่านสามารถวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้ วางโต๊ะเครื่องแป้งได้ หรือว่าจะวางโต๊ะทำงานในห้องนี้ก็ยังได้ค่ะและด้วยความเป็นบ้านหลังมุมทำให้มีหน้าต่างหลายบานนะคะ สามารถเปิดรับแสงแดดจากธรรมชาติได้ แล้วก็สามารถระบายอากาศได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ที่ห้อง Master Bedroom ยังมีประตูกระจกบานสไลด์ที่สามารถเปิดออกไประเบียงบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้ด้วยค่ะ ห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามจะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านนะคะ ทั้งสองห้องมีขนาดไล่เลี่ยกันค่ะ ท่านสามารถวางเตียงขนาด สาม ฟุตครึ่งได้ จะได้มีพื้นที่เหลือในการวางตู้เสื้อผ้าและก็โต๊ะเครื่องแป้งค่ะ หรือว่าจะให้ห้องนึงเป็นห้องนอนสำหรับเด็กๆนะคะ อีกห้องนึงก็สามารถตกแต่งเป็นห้องทำงาน ห้องดูหนังฟังเพลงและทำเป็นห้องพระได้ค่ะ ที่ชั้นสองมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกัน ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครันเลยนะคะ แล้วก็มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ ทำให้สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านโชติกาโมเดิร์นนิตี้ เริ่มต้นที่แยกมาบโป่ง มุ่งหน้าไปทางแยกพานทอง สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับต่อไปอีก หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
บ้านหลังนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะคุณผู้ชม ท่านใดที่สนใจค่ะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่านัดกับทางทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย เพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงกันก่อนก็ได้นะคะ ทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายที่พร้อมบริการ ที่สำคัญยื่นขอเสนอสินเชื่อให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะและนอกจากโครงการนี้เราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการเลยนะคะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ และคอนโดมิเนียมค่ะ แต่ว่า อี พี นี้เวลาของมิวหมดลงแล้วนะคะ ไว้เรากลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ